เรื่องย่อหมอหลวง วงล้อกาลเวลาหมุนวน พัดพาปาฏิหาริย์นำพาสองชีวิต นักเรียนหมอต่างขั้วจากสองยุค ให้ได้มาร่วมสุขร่วมทุกข์กัน สมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นยุคแพทย์แผนไทยเฟื่องฟู บ้านเมืองแข็งแกร่ง แม้จะมีสงครามหรือการปราบปรามโจรตั๋วเฮียอยู่บ้าง เมื่อโบอัครีมา นักศึกษาแพทย์จากยุค ห้าจี โดนพายุหอบทะลุมิติข้ามภพ มาโผล่ในหมู่บ้านสำนักดาบ บ้านครูหาญที่มีแต่ผู้ชาย ความวุ่นวายจึงตามมา จนกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทำให้ได้พบกับนักเรียนหมอในอดีต อย่างทองอ้น ลูกชายไม่เอาถ่าน แกะดำของตระกูลหมอหลวงสาย หลวงชำนาญเวช หรือที่รู้จักกันว่าหมอตระกูลทอง ตระกูลหมอฝีมือเยี่ยมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงเก่า หมอทองคำมีลูกชายสองคนคือ ทองแท้ ลูกชายที่เกิดจากแม่เทียบ ภรรยาคนแรก และทองอ้น ลูกชายของแม่พิกุลภรรยารอง แต่แม่พิกุลเป็นผู้มีฝีมือด้านการทำอาหาร ที่สำคัญมีความเฉลียวฉลาดช่างสังเกต รักการเรียนรู้ ทำให้แม่เทียบเมียหลวง เกิดความอิจฉาริษยา หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะเรื่องชอบโอ้อวด ความเก่งกาจของทองแท้ว่าเหนือกว่าทองอ้นทุกทาง ทั้งที่จริง ทองอ้นมีปฏิภาณไหวพริบว่องไวกว่าพี่ชาย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเลยต้องแกล้งทำตัวเกเร ปิดบังความสามารถไว้ ทองแท้เป็นหมอหนุ่มที่เอางานเอาการฝีมือดีเก่งกาจ สุภาพจิตใจดี เหมาะจะเป็นหมอหลวงสืบต่อจากหมอทองคำ ทองแท้มีลูกที่เก็บมาเลี้ยงคือ ทองอิน และครองตัวเป็นโสด ไม่คิดข้องเกี่ยวหญิงใด มุ่งมั่นในการเป็นหมอหลวงที่ดี ต่างจากทองอ้นที่อารมณ์ดี มั่นใจ แต่ดูไม่สนใจโลก ทำให้หมอทองคำผิดหวังเสมอมา แต่แล้วชีวิตต้องพลิกผัน เมื่อมีราชโองการให้จัดตั้งโรงเรียนหมอหลวง เพื่อให้ความรู้กับประชาชนในวงกว้าง การเปิดรับสมัครนักเรียนหมอหลวงจึงเริ่มขึ้น ทองอ้นคือหนึ่งในผู้สมัคร ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้สมัครมากมายที่มารวมตัวกันเพื่อการสอบเข้าโรงเรียนหมอหลวง ฝังในวังเกิดเหตุ พระองค์เจ้าพันพิชากรประชวรหนัก หมอทองคำ ทองแท้และทองอ้น ต้องออกตามหาตัวสมุนไพรตัวยารักษา ได้พบกับกลุ่มคูหาร และผาดที่บาดเจ็บ ทั้งสองไม่สามารถทิ้งผู้ไข้ได้ ส่วนทองอ้นที่เดินแยกจากพ่อและพี่ชาย ได้พบกับบัวที่นอนสลบ เพราะบาดเจ็บจากการถูกฟัน บัวได้รับการช่วยเหลือจากทองอ้น และได้อาศัยอยู่ในบ้านของหมอทองคำ พร้อมๆกับพบว่าตนเองได้ทะลุมิติมาอยู่ในอดีตเมื่อร้อยกว่าปีก่อนจริงๆ เลยพยายามหาทางกลับบ้านด้วยสารพัดวิธีประหลาด แต่กลับทำให้ทองแท้และทองอ้นสนใจ และอยากรู้อยากเห็นว่าบัวเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ต่อมาทองอ้นสอบเข้าโรงเรียนหมอหลวงสำเร็จ และตัดสินใจที่จะพิสูจน์ตนเองว่าสามารถเป็นหมอที่ดีได้ ท่ามกลางนักเรียนใหม่จำนวนมาก ทั้งผู้ที่มีพื้นฐานและผู้ที่ไม่มีพื้นฐาน ความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เมื่อนักเรียนแยกตัวเป็นกลุ่มมีเรื่องวิวาทกัน ทั้งทองอ้น เจิด สอน อ่ำ ยอด ชม สุข พุ่ม ในขณะเดียวกัน พัฒนาการความสนิทสนมของบัวและทองอ้น นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้น บัวที่เริ่มปรับตัวได้ ยังคงใฝ่หาความรู้ สนใจในตำรายา และการรักษาโรคในยุคอดีต ส่วนทองอ้นที่ตัดสินใจจะมุ่งหน้าสู่การเป็นหมอหลวงที่ดี ท่ามกลางอุปสรรคที่เรียงหน้าเข้ามาให้ทองอ้นและบัวต้องฝ่าฟัน ความเป็นความตาย สงครามโรคภัย พร้อมกับความรักข้ามภพที่ทำให้บัวต้องเลือก เรื่องราวจะลงเอยเช่นไร ต้องติดตามในละคร หมอหลวง